แอปไทยชนะมีความจำเป็นกับประชาชนชาวไทยแล้วนะคะ เพราะว่าทุกคนต้องไปเซเว่นไปร้านค้าต้องใช้สแกน ออกจากเซเว่นออกจากร้านค้าก็ต้องสแกน เพราะเผื่อมีใครเป็นโควิด สิบเก้า ข้างหน้าเรา แล้วเขาเข้าไป เขาจะได้ตามตัวถูก แล้วเราก็เขาจะได้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่บ้านเราว่าให้เราไปตรวจนะ เราก็สามารถเอา เอส เอ็ม เอส นี้ไปยื่นกับโรงพยาบาล โรงพยาบาลเขาจะตรวจให้เรา ถ้ามียืนยันว่าเราเสี่ยง แต่ถ้าเราอยู่ดีเราอยากจะไปตรวจ เราไปบอกเขาว่าเราอยากจะตรวจอยู่เฉยๆ เขาคงไม่ให้เราตรวจหรอกค่ะ ลองแอปโหลดแอปไปใช้กันนะคะ ลองดูนะ วิธีโหลดแอปไทยชนะนะคะ เข้าไปที่ Play Store ของทุกคนนะคะเนี่ยค่ะ Play Store แล้วก็กดเข้าไป ดาวน์โหลดแอปไทยชนะ เห็นไหมคะ ด้านบนมันมีคำว่าไทยชนะอยู่ เราก็กดเข้าไปคำว่าไทยชนะ มันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลดเป็นแอปอันแรกเลยค่ะ บรรทัดแรกเลย เราก็กดเนี่ยค่ะ ไทยชนะ เป็นโหลดเข้ามาไว้ในเครื่องเรา แล้วก็ติดตั้งค่ะ ติดตั้งแอปไทยชนะเข้ามาไว้ในเครื่องของเราก่อน แล้วก็เนี่ยค่ะ อ่านข้อความแล้วก็ติ๊กข้าพเจ้าได้อ่านข้อความได้ถูกต้อง แล้วก็กดถัดไปค่ะ เมื่อเราติ๊กแล้วเราก็กดถัดไป ต่อไปก็จะต้องใส่เบอร์มือถือของเรา ใส่แล้วกดเข้าใช้งานนะคะ เมื่อใช้งานเขาก็จะส่งรหัส โอ พี ที มาให้ทางเบอร์โทรศัพท์ที่เราแจ้งไว้ เราก็เตรียมเลข โอ พี ที ของเราที่เขาส่ง เอส เอ็ม เอส มาให้นั่น ลงไปในรายการ แล้วก็เขาก็ถือว่าเราลงทะเบียนเสร็จเมื่อเราใส่ เอส พี ที ลงไปนะคะ นี่ก็ลองใช้ก็กดที่สแกน คิว อาร์ นะคะ คิว อาร์ Code แล้วเราก็มันก็จะขึ้นตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เราก็เอาสี่เหลี่ยมเนี่ยไปจ่อกับโค้ดของร้านค้าที่เราจะเข้า เหมือนเราจะเข้าเซเว่นเราก็เอาไปจ่อกับที่เซเว่นนะคะ มันก็เท่ากับเป็นการเช็คอินเข้าละว่าเราได้เข้าเซเว่น จะออกเราก็เอารหัสตัวเนี้ยเข้าไปกรอกเพื่อออกอีก แล้วเราสามารถที่จะดูว่าร้านค้าที่เราจะเข้ามีคนกี่คน ตอนนี้แน่นไหม เอ่อ เราให้คะแนนว่าเขาทำดีไหม เราให้ตามห้าคะแนน หรือถ้าคนแน่นเราก็จะได้ไม่เข้าไป แล้วมันก็จะอยู่หน้าจอของเราเห็นไหมคะ คำว่าแอปไทยชนะ เราจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้กดขึ้นมาใช้ได้เลย อย่างนี้ค่ะ